สับสนข้างในใจ บอกใครก็ไม่ถูก ระหว่างความรักฉันกับเธอเป็นเพราะอะไร ฉันทำอะไรเหมือน ทุกครั้งต้องผิดใช่ไหม จะมีฉันไปทำไมในเมื่อฉันทำอะไรก็ไม่ดี ต่างกับเขา ฉันเข้าใจ ทำอะไรก็ชื่นชม อยู่กับเขาฉันมีตัวตนเป็นคนที่ดีมีความหมาย รู้ว่าเราน่ะรักกัน แต่ใจมันก็เผลอหวั่นไหว ต้องให้ฉันทำยังไงบอกให้ฉันได้เข้าใจสักที ใจหนึ่งก็รักรักเธอ อีกใจอยากเจอแต่เขา เธอจะรู้บ้างหรือเปล่า ว่าฉันไม่ชอบเลยแบบนี้ เข้าใจมันไม่ถูก แต่ก็ไม่รู้ทำไงดี ปล่อยเอาไว้คงต้องมี สักวันที่เราต้องเลิกกันเนาะปล่อยเอาไว้คงต้องมี สักวันรักเราต้องเลิกกัน